สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาที่บ้านของเพื่อนค่ะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาอัปเดตสวนนะคะ ที่จัดให้เพื่อนไปนะคะเมื่อ 3 เดือนก่อนค่ะ ก็สวนนี้นะคะเป็นสวนในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายของบ้านนะคะ เป็นฝั่งที่แคบนะคะ ก็จัดสวนยากเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะออกแบบยังไงนะคะ แต่ก็ออกแบบมาได้นะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ ได้มาตอนที่ซื้อบ้านมานะคะเขาให้มากับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ทำเป็นรั้วสีเขียวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็มีการตัดแต่งนะคะ แล้วก็จะมีใบเล็กๆออกมานะคะ ต้นนี้เนี่ยชอบแดดนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหญ้าที่มากับบ้านตั้งแต่แรกนะคะ ก็อาจจะมีทางเดินนะคะ เป็นทางเดินที่ออกไปที่ประตูเล็กนะคะ ตรงนี้จะมีประตูเล็กที่ออกไปด้านนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นปูนนะคะที่เราให้ช่างนะคะเขาใช้แบบแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ เทปูนลงไปนะคะ ก็จะได้ตามแบบนะคะ ซึ่งแบบตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้จาก ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะ ก็ลองใช้ถ้าใครอยากได้นะคะ ลองหาคำว่าแม่พิมพ์พื้นปูนนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาเจอนะคะ มีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ไทรเกาหลีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนที่ได้บ้านมาเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกมาให้เต็มนะคะ ตรงด้านหลังตรงนี้จะมีไทรเกาหลีสลับกับรู้สึกว่าจะเป็นต้นต้อยติ่งฝรั่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างไทรเกาหลีก็จะมีต้นไม้พุ่มนะคะ เป็นสีด่างนะคะ สวยมากๆเลยค่ะลองเข้ามาดูใบของเขาใกล้ๆนะคะ ต้นนี้เรารู้สึกว่าจะมีที่บ้านเหมือนกันนะ เราจำชื่อไม่ได้ ใบของเขานะคะ แบบว่าเหมือนภาพวาดเลยค่ะเนี่ย คือจะมีสีด่างขาวนะคะ แล้วก็เขียวนะคะ จะเป็นไม้พุ่มก็คือตั้งใจจะให้เป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เป็นพื้นหญ้านะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยได้แดดนะคะ สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนเป็นหินนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนให้เพื่อนนะคะ หินตัวนี้นะคะจะเป็นหินแม่น้ำค่ะนะคะ รู้สึกว่าจะเบอร์ 5เนี่ยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ เราจะเลือกใช้สีน้ำตาลนะคะ มันจะผสมสีดำนิดนึง เพื่อที่จะให้มันเข้ากับพื้น ตัวนี้ค่ะ มันจะมีสีดำนิดนึงเข้ากับพื้นกระเบื้องของที่จอดรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะซื้อมาแต่ว่าจะมีตัวนี้ที่เราเอามาจากบ้านของเราจะเป็นหินแม่น้ำนะคะ ก็คือนี่ค่ะ วางเรียงเลยไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ก็คือให้มันดูมีอะไรนิดนึง เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันสูงขึ้นมาจากพื้นเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ไปขนมาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เพื่อนชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโซนที่ใกล้กับโรงจอดรถนะคะ เราก็จะแบบว่า พยายามแบบไม่ให้มันมีต้นไม้เยอะนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบดูแลมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้มันแมทช์กับด้านโน้นนะคะ แล้วก็เดินต่อมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนที่สามารถใช้นั่งเล่นได้นะคะ เพราะว่าห้องฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องทำงานของเพื่อนนะคะ ก็ จะมีตัวนี้เป็นม้านั่งนะคะ ซึ่งเป็นม้านั่งที่เขามีอยู่แล้วนะคะ ก็ย้ายมาด้วยจากบ้านเก่าค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ต้นที่เราเลือกมานะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ก็จะมีต้นชาหกเกี้ยนนะคะเนี่ยค่ะ ซื้อมาต้นละ ตัวนี้รู้สึกว่าจะต้นละ 40 บาทนะ แล้วก็ไซส์ขนาดนี้แหละ ตอนที่ซื้อมานะ อาจจะโตขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อนเราก็มาเล็มๆตัดๆนะคะ ให้เขาเป็นทรงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใหญ่โตเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สวยมากๆเลย ต้นนี้ชื่อว่า Sky Pencil นะคะ เป็นต้นที่น่าจะชอบแดดเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีใบร่วงนิดนึงนะคะ เขาจะผลัดใบนะคะ หรือว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าได้แดดเยอะนะ จะแบบว่าแน่นพุ่มแน่นนะคะ แต่ว่าโซนนี้เนี่ยจะได้แดดเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็เดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะอ้ออีกนิดนึงค่ะ ก็พื้นตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ เราใช้กาบมะพร้าวนะคะ ในการคลุมดินนะคะ เพื่อไม่ให้มีหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกาบมะพร้าวที่ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทำสวนทั่วไปนะคะ อีกหน่อยมันตรงนี้มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยแบบย่อยสลายไป แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยได้ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็คือจะต่อใช้ต้นชาฮกเกี้ยนนะคะ ต่อมา แต่ว่ามีความแบบว่าโค้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันไม่ดูตรงเกินไปนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้จริงๆอ่ะ มันมีแค่แบบ2 เมตรเองค่ะ เป็น2 เมตรที่แบบเราอยากจะแบบว่าดีไซน์ให้มันมีความโค้งความเว้านะคะ จะได้สวยนะคะ แล้วก็ โค้งเป็นโค้งของชาฮกเกี้ยนมานะคะ แล้วก็จะมี ชาทองค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ ต้นนี้ก็คือดูจากใบที่เพิ่งออกนะคะ เพื่อนก็น่าจะมาตัดแต่งเหมือนกันนะคะ ก็คือใบที่ออกมาจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็พยายามปลูกสลับกันไปนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ สนบลูค่ะ สวยมากๆเลย เป็นต้นที่โตช้ามากๆเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาประมาณ น่าจะ150นะคะ ดูนี่ค่ะ สีของเขานะคะ เป็นสีแบบเหมือนต้นไม้ตามเมืองนอกอะแต่ว่าปลูกได้ดีในไทยนะคะ อันนี้ลงดินมา3 เดือนแล้ว ส่วนมากทุกอย่างจะเน้นลงดินนะคะ เพราะว่าถ้าลงกระถางเนี่ย ถ้าแบบไม่ค่อยได้รับการดูแลอย่างเงี้ย มันก็จะตายเร็วนะคะ ลงดินคือให้ต้นไม้ดูแลตัวเองไปเลยนะคะ แล้วก็อ่ะ move กลับมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราปลูกต้น ต้นนี้เป็นต้นเข็มนะคะ มีดอกนิดนึง เข็มสีเหลืองนะคะ นิดเดียวมากๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้แดดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะให้เพื่อนๆจะให้ย้ายไหม เพราะว่า ตรงโซนเนี้ยตอนที่เราปลูกเนี่ยได้แดดดีอยู่ แต่ตอนนี้คือแดดคือแบบได้วันหนึ่งเนี่ยได้น้อยมากๆ แต่ว่าทุกอย่างยังดูโอเค happy นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะต้นนี้จะต้นสนมังกรค่ะ เป็นต้นไม้ที่เราชอบมากๆ แล้วต้นนี้ถ้าโตคือโตได้แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้น่าจะแบบว่าให้เขาสูงประมาณไม่เกินสัก2 เมตรก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ ต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้านล่างของเขานะคะแบบว่าอ้วนๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆให้เป็นโดมประมาณ2 เมตรนะคะก็ต้นนี้ก็คือโตได้ดีในแดดจัดก็ชอบมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้จะมีต้น ต้นนี้ชื่อต้นว่าต้นคูลิ่งนะคะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะเป็นพุ่มใหญ่นะคะแต่ว่าตอนที่เราซื้อมารู้สึกว่าจะครึ่งหนึ่งนะคะตอนนี้3 เดือนผ่านไปสูงและต้นนี้เนี่ยชอบแดดนะคะแล้วก็เวลาจับนะคะเอามาดม หอมมากๆเลยค่ะต้นนี้คือสามารถแบบว่าให้อารมณ์ประมาณแบบ feel ต่างประเทศนิดนึงนะคะแล้วก็ลงไป5ต้นนะคะเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5ก็จะให้เขาเป็นแบบว่าเป็นแนวเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ริมทางเดินซึ่งทางเดินก็เป็นทางเดินที่ ใช้แผ่นปูนเหมือนกันแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็มุมนี้จะมีต้นหงฟู่ค่ะต้นนี้ก็คือจะให้ดอกสีแดงนะคะใบของเขาก็จะสีแดงเหมือนกัน ต้นนี้ก็อยากจะให้สูงประมาณเท่านี้ ตอนนี้ยังไม่สูงมากนะคะ3 เดือนผ่านไปแต่ทุกต้นยังสวยเพราะว่าเพื่อนก็ดูแลต้นไม้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็จบที่ต้นสนบลูอีกหนึ่งต้นนะคะเพราะว่าตัวนี้สีสวยก็เลยอยากจะให้แบบว่ามีหลายต้นหน่อยนะคะแล้วก็จะมีฉากหลังเป็นไทรเกาหลีค่ะที่มากับบ้านนะคะตอนซื้อแล้วค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนหลังบ้านนะคะจะเป็นโซนที่ทางโครงการของบ้านนะคะปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้นะคะซึ่งจะเป็นต้นที่ใช้บังพวกแบบว่าระบบน้ำของที่บ้านนะคะก็จะมีแท่งน้ำอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบน้ำที่รดน้ำในสวนนี้ทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็จะปลูกยาวไปเลยค่ะเนี่ยยาวไปจนประมาณ 4-5 เมตรแล้วก็เดี๋ยวจะสลับกับอีกต้นนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะชื่อว่าต้นอโศกน้ำนะคะมีดอกด้วยค่ะ ลองเข้ามาดูดอกเลยค่ะ ดอกจะออกเป็นสีส้มกับสีเหลืองนะคะสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ ต้นนี้เห็นมีคนถามก่อนหน้านี้นะคะว่าพุ่มสวยพุ่มใหญ่จังเลยแบบชื่อว่าต้นอะไรนะคะต้นอโศกน้ำค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไทรเกาหลีซึ่งจะ คือเขาคงจะตั้งใจให้เป็นแบบว่ากำแพงสีเขียวนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะได้ร่มของต้นอโศกน้ำก็เลยจะแบบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเป็นบ้านใหม่นะคะ เดินมาได้เลยค่ะฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งตัดแต่งไปนะคะก็จะเห็นเป็นใบเล็กๆออกมานะคะเดี๋ยวสักพักจะเริ่มแน่นค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่จบต้นไทรเกาหลีนะคะก็จะเป็นต้นดอกแก้วนะคะต้นนี้เนี่ยดอกจะหอมมากๆเลยนะคะเป็นดอกสีขาวค่ะก็ต้นนี้เนี่ยตอนแรกที่ได้มากับโครงการนะคะจะสูงประมาณเท่านี้นะคะแต่ว่าเพื่อนอยากให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้บังกำแพงนะคะแล้วก็ตัดปล่อยให้เขาสูงแล้วก็ตัดประมาณนี้ค่ะนี่ตัดลงไปนิดนึงแล้วนะแล้วก็เนี่ยค่ะเริ่มจะมีใบออกมาใหม่นะคะแล้วก็แต่ดอกยังไม่ออกนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีต้นอโศกน้ำอีกต้นหนึ่งนะคะ ทรงสวยมากต้นนี้ค่ะก็ต้นดอกแก้วจะมีไปจนถึง กำแพงจนสุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซนนั่งเล่นนะคะ เป็นโซนที่สามารถนั่งเล่นได้ตอนเย็นนะคะ แล้วก็มาถึงมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมที่ภูมิใจมากเพราะว่าจัดสวนเองแล้วก็ออกแบบเองนะคะ ก็มุมนี้นะคะ พยายามเลือกต้นส่วนมากจะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีดอกนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเน้นต้นไม้ใบ แต่ว่ามีหลายสีนิดนึงนะคะ ไม่ต้องดูแลมากนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องเข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ต้นนี้สวยมากๆเลยต้องแบบ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เป็นหนึ่งในต้นสนนะคะ ที่แบบว่า เขาจะโตช้านิดนึงนะคะ ต้นนี้ความจริงเนี่ยตอนเลือกมาเนี่ยอยากให้เป็นทรง lollipop นะคะ ซึ่งจะแบบว่าเป็นก้านขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กลมๆข้างบนนะคะ ต้นนี้นะคะใบที่ออกใหม่นะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะนี่ค่ะ แบบรูปอย่างนี้นะคะ นิ่มมากๆเลยแล้วแบบเป็นต้นสนแล้วก็สวยมากๆค่ะ ดูแลง่ายไม่มีดอกแล้วก็ใบไม่ร่วงนะคะ ไม่มีโรคใดๆเลยนะคะ ต้นนี้แนะนำนะคะสนสาหร่ายค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะต้นนี้หงฟู่เหมือนกันค่ะต้นนี้สามารถโตเป็นต้นใหญ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะแบบว่าตั้งใจให้เขาแบบว่าต่ำๆแบบนี้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่บังต้นสนสาหร่ายนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นไทรปัตตาเวียนะคะ ต้นนี้จะมีดอกสีชมพู แต่ว่าน่าจะยังไม่มีดอกนะคะ ต้นนี้โตช้าแล้วก็สวยมากๆ ดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ ก็ด้านหลังจะมีอีกสนหนึ่งจำชื่อสนไม่ได้แล้วเนี่ย ต้นนี้ เป็นอีกหนึ่งสนที่แบบสีจะออกแบบเขียวเข้มนิดนึงนะคะ ก็คือเอามาตัดกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวอ่อน อันนี้มันจะออกเข้มเงินเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จะมีต้น มันจะ คล้ายๆชาฮกเกี้ยนนะ แต่ว่าเป็นสีด่างนะคะ เอามาแบบว่าตัด เพราะว่ามันจะมีสีเขียวเนี่ยค่ะ เอามาตัดกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรู้สึกว่า ชื่อต้นสาอะไรนะ สาลาย ประหลอดด่างอะไรสักอย่างได้แหละจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าต้นนี้นี่รู้สึกว่าสีจะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าใบที่ออกใหม่เนี่ยจะเป็นใบที่แบบสีจะแบบด่าง ด่างกว่านี้อ่อนๆนิดนึงค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหงฟู่นะคะ แล้วก็ซึ่งพยายามที่จะแบบว่าปลูกให้มันแบบเรียงกันมาอย่างนี้นะคะเป็นสลับสีกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือสวยที่สุดแล้วก็เลยต้องอยู่ตรงกลางนะคะต้นนี้ สนบลูค่ะ ตอนแรกนะเราซื้อมาต้นนี้เนี่ยค่ะเขาเอียงโนเมียที่ตอนอยู่ที่ร้านน่าจะแบบว่าโดนบังตอนนี้เริ่มจะแทงขึ้นมาแล้วต้นนี้ตั้งใจจะให้แบบว่าสูงตรงกลางเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นสนเลื้อยนะคะ รู้สึกว่าฝั่งนี้จะตระกูลสนเยอะนะคะ ตรงนี้ค่ะสนเลื้อยนะคะ อันนี้ใส่ไป3ต้นนะคะ ก็คือเราปลูกชิดกันแล้วก็ให้แบบเขาแทงออกแต่ละฝั่งนะคะ อันนี้จะเป็นใบที่เก่าแต่ว่าถ้าดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นใบที่ออกใหม่นะคะ จะสวยมากๆเลย มันจะแน่นนะคะ แล้วก็จะมีสนที่มันคล้ายๆกันก็จะปลูกสลับกันไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมี อันนี้จะเป็นชาทองค่ะที่ต้องตัดแต่งเรื่อยๆในเนี้ยชาทองเนี่ยจะโตเร็วสุดแล้วค่ะก็ตัดแต่งเรื่อยๆก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะสวย และตัวนี้คืออีกต้นหนึ่งคือต้นหงฟู่นะคะหงฟู่เดียวกันกับต้นเล็กเมื่อกี้เลยค่ะแต่ว่าตอนเราซื้อมาคือ ต้นใหญ่มาละต้นนี้สวยมากเวลามีดอกจะมีดอกสีแดงนะคะ ก็ต้นนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาประมาณ400 บาท ไม่แพงเลยค่ะต้นนี้คุ้มค่ามากแล้วก็ มุมสุดท้ายค่ะมุมสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเข็มชมพูอินเดียนะคะต้นนี้เราชอบมากเพราะว่าสีชมพูนี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มๆแล้วก็ ต้นนี้เนี่ยใบเขาจะสีเขียวใบแน่นนะคะแล้วก็โตช้าค่ะเหมาะกับการแบบว่าปลูกแซมเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็สำหรับทางเดินตรงนี้นะคะก็คือตอนแรกก็จะเป็นหญ้าแบบนี้เลยแล้วก็เอามาตัดก็คือ ใช้เขาเรียกว่าอะไรวางแนวก่อนแล้วก็ ตัดหญ้าออกแล้วก็เนี่ยค่ะตัวอิฐตัวนี้นะคะก็เอามาปูเรียงเลยค่ะแล้วก็ใส่ปูน ปูเรียงแล้วก็ใส่ปูนนะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้ากันวัชพืชค่ะซึ่งเราใส่ไปก่อนนะคะแล้วก็ด้านล่างอีกทีจะมีทรายนะคะแล้วก็ผ้ากันวัชพืชแล้วถึงจะใส่หินนะคะเพราะว่าวัชพืชจะได้ไม่ขึ้นเร็วนะคะแล้วก็ใส่ทางเดินนะคะตามที่แบบว่าเลือกลายเลือกสีตามที่เพื่อนเลือกมาเลยนะคะเพราะชอบ อยากได้ลายแบบดอกไม้อะไรเงี้ยก็คือให้เขาถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เลือกก็คือได้ทั้งหมดมาประมาณนี้แต่เราว่ามันเข้ากันนะเพราะว่า สีของต้นหงฟู่เนี่ยมันจะเข้ากับทางเดินสีนี้พอดีเลย แล้วก็ขอบสีเทาก็จะเข้ากับ ทางเดินสีเทานะคะ โอเคค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะมีอีกต้นหนึ่งเป็นต้นอโศกน้ำนะคะต้นเดียวกับต้นด้านข้างนะคะแต่ว่าต้นนี้เนี่ยเราจะตัดแต่งไปให้เล็กลงนะคะเป็นต้นเดียวกับต้นนี้เลยค่ะต้นนี้ทรงสวยมากๆเลยค่ะเพราะว่าต้นนี้เรายังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะต้นนี้ก็คือเขาจะได้แดดเต็มวันเลยนะคะแล้วก็อาจจะแบบว่าแผ่แบบเป็นทรงสวยมากๆเลยค่ะต่อมาเดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่จัดสวนเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกจะมีแต่หญ้านะคะก็อาจจะมีหญ้าตรงนี้นะคะตรงนี้จะสวยมากๆเลยก็คือตรงนี้จะเป็นโซนที่ตอนที่มาจัดสวนเนี่ยเดินไปเดินมาหญ้าตายนะคะก็คือซ่อมนะคะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยหญ้าที่ซ่อมก็คือติดแล้วนะคะแล้วก็กลับมาซ่อมให้เพื่อนนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหญ้าเดิมที่มาจากกับหมู่บ้านนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะมีต้นอโศกน้ำคือแบบว่า เขาร่มมากๆเลยแล้วก็แบบว่าไม่ได้แดดนะคะหญ้าก็เลยไม่ค่อยแน่นนะคะแต่ว่าหลังจากที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็คือเริ่มจะกลับมาแล้วคือถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยฝั่งนี้คือแบบว่า เราซ่อมหญ้าแล้วก็ฝั่งนี้เป็นหญ้าเดิมตอนแรกนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะตรงนี้จะเป็นต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นหลิว ต้นหลิวอะไรไม่สักอย่างเนี่ยใบเขาจะแบบย้อยๆลงนะ อันนี้เราเพิ่งตัดแต่งให้เพื่อนไป คือก่อนหน้านี้ใบเขาจะแบบว่าห้อยลงสวยมากๆเลย แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนที่แบบว่าเอาไว้นั่งทานกาแฟตอนเช้านะคะ ก็เป็นที่พักผ่อนในบ้านนะคะ กลับมาถึงโซนนี้ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ ตั้งใจจัดสวนมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าโค้งๆ แล้วก็มีทางเดิน ลูกไม้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีต้นข้อยสิ่งฝรั่งอย่างเดียวเลย กับต้นมารบุรีสีเหลืองค่ะ แล้วก็รื้อออกหมดเลยนะคะ แล้วก็จัดให้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นต้นไม้ที่ มีดอกนิดนึง เพราะว่ามันเป็นโซนที่จะมานั่งนะคะ นั่งบ่อยนะคะ ก็เลือกที่มีดอกไม้นิดนึง แต่ว่าไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ ก็หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอิฐบล็อกตัวนี้นะคะ สวยมากซื้อที่ไหนนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าสวยจริงๆลายนี้เนี่ย เพราะว่าตอนที่เราไปซื้อเนี่ยมันมีหลายลายให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายที่แบบว่าเป็นอิฐแบบว่า20คูณ20 เซนนะคะ แล้วก็จะมีโค้งๆ เพราะว่าเราชอบความโค้งนะ ก็จะเลือกลายนี้มา ตัวนี้เราซื้อที่ร้านอิฐที่เขาขายอิฐแถวแถวบ้านเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจลองหาดู แถวบ้านอาจจะมีนะคะ เพราะว่ามันมีให้เลือกหลายลายมาก ก็อันนี้คือจะหลาย ๆ คนถ้าไปดูที่ร้านอาจจะเห็นว่าเฉยๆ แต่ว่าพอเอามาวางเรียงอย่างนี้แล้วอ่ะ คือสวยมาก โอเคค่ะ พูดถึงต้นไม้บ้างเนาะ ต้นไม้ก็คือในนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เรายกพอใส่อิฐแล้วมันจะยกขึ้นมาจากพื้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะอยากจะให้สวนดูมีมิตินิดนึง ก็ต้นที่เราเลือกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบเนี้ย คือเหมือนที่บ้านเราเลย คือบ้านเราปลูกอะไรแล้วเราชอบเราก็มาปลูกให้เพื่อนนะคะ ก็ต้นนี้เป็นทรง lollipop นะคะ ก็คือจะเป็น คล้ายๆเขาเสียบยอดนะคะ ก็คือจะเป็นกิ่งขึ้นมาแล้วก็จะให้เป็นกลมๆแค่นี้พอละ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ชื่อว่าเบญจมาศเงินนะคะต้นนี้ ลูกสาวของเพื่อนชอบนะคะ request มา ซื้อมาแบบต้นเล็กๆมาก เพราะว่าหาซื้อยากมากต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าจะซื้อมา50 บาท กระถางเล็กๆ แบบกระถาง2 นิ้วอะ่ะ ตอนนี้เขาโตขึ้นแบบประมาณ3 เท่าของตอนที่ซื้อมาตอนแรกนะคะ แล้วก็หน้านี้เราจะปลูกสลับนะคะ มีอยู่3-4ชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาหกเกี้ยนนะคะ พยายามจะให้มันเป็นกลมๆแค่นี้แหละ แล้วก็จะมีเข็มนะคะ เข็มสีเหลืองนะคะ ต้นเข็มนี้ดูดิ อันนี้คือแบบเวลาเขาออกดอกพร้อมกันคือจะแน่นแล้วก็แบบดอกสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีมันไม่ได้เหลืองแป๊ดนะ เป็นเหลืองละมุนน่ะ แล้วก็เราเอาสีแดงมาตัดนิดนึง ตรงนี้จะมีดอกนะคะ ตรงนี้ กำลังจะเริ่มมีดอกละเนี่ยค่ะ ดอกของต้นหงฟู่นะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ใบสวยมาก ตรงนี้จะออกแบบม่วงๆนิดนึงเห็นไหมม่วงเขียวแดงเหลืองสลับกันซิกแซกมานะคะ แล้วก็มุมนี้ ตรงนี้จะได้แดดจัดสุดก็เลยเอาสนมาลงนิดนึงค่ะ สนเลื้อยคือเราชอบมากๆเดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มด้วยเหมือนกันเอามาลงที่บ้านตัวเองอันนี้ใส่ไป2หรือ3นะ3ต้นค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเลื้อยแล้วก็คลุมนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น กลุ่มของต้นเบญจมาศเงินค่ะอันนี้สวยมากเลยตรงนี้ค่ะกำลังจะเริ่มมีดอกนะคะเห็นไหมเนี่ย เป็นช่อมาละมีดอกแล้วพอดอกออกเนี่ยก็จะประมาณนี้เขาจะให้ดอกสีเหลืองนะคะนี่ แล้วพอแห้งไปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือสวยทุก stage เลย ทั้งยังไม่ดอกแล้วก็ดอกแล้วก็ดอกเหี่ยวก็ยังดูสวยอยู่นะคะทางเดินนี้ก็ทำคล้ายๆข้างหลังแต่แค่ไอตัวแผ่นเดินคนละสีนะคะก็เราเลือกเราเห็นบ้านแล้วอย่างเงี้ยให้มันเข้ากับบ้านเราชอบสีเขียวก็คือ สีเทาสีเขียวสีเขียวสีเทาอะไรเงี้ยคือดูแล้วมันละมุนตาสบายตาค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูต่อด้านหน้าเลยนะคะหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นต้น รู้สึกว่าเป็นต้นกระดิ่งนางฟ้านะต้นนี้คือตอนแรกใหญ่มากๆแล้วเราก็ตัดออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะตอนนี้เขาเริ่มที่จะแบบว่าแตกกลับมาแล้วค่ะต้นนี้นะคะที่บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะอยู่ในสวนของแม่ค่ะเขามีดอกด้วยนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูดอกใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะกำลังออกดอกพอดีเลยดอกสวยมากๆ ตรงนี้นะคะลอง เข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นมีดอกมันจะคล้ายๆกระดิ่งอะค่ะสมชื่อเลยนะชื่อกระดิ่งนางฟ้าด้านบนตรงนั้นก็มี นี่ค่ะ น่ารักมากๆต้นนี้ค่อนข้างที่จะโตมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ ด้านข้างของต้นนี้นะคะก็จะเป็นโซนจะมีต้นสนที่เขาปลูกไว้กับมากับหมู่บ้านตอนแรกนะคะตรงนี้จะเป็นสนใบพายนะคะต้นนี้ราคาแพงมากๆเลยแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะอ้ออีกนิดนึงค่ะใต้ต้นนี้นะคะต้นกระดิ่งนางฟ้าเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นโซนหญ้าเฉยๆนะคะเราก็เอากาบมะพร้าวนะคะนี่ค่ะกาบมะพร้าว เอามาไว้คลุมนะคะเพื่อที่จะเก็บความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะแล้วก็มันดูเรียบร้อยสะอาดตาด้วยนะคะแล้วก็ เราก็ตัดขอบหญ้านะคะให้ดูเป็นแบบว่าดูเรียบร้อยนิดนึงไม่งั้นหญ้ามันก็จะเข้าไปนะคะอย่างเงี้ย อย่างนี้คือหญ้ามันลามเข้าไปละ ก็คือตัดขอบหญ้าให้มันดูเรียบร้อยนะคะแล้วก็แค่นี้ก็คือก็จะดูแลง่ายขึ้นด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวนี้มันก็จะแตกไปเป็นปุ๋ยย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปเองนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะมีพุ่มของต้นหลิวนะคะให้เป็นขอบนะคะให้ดูเป็นทรงดูดีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันแต่ว่าต้นหลิวเนี่ยคือเขาจะมาตั้งแต่ได้บ้านมาแล้วนะคะ แล้วอันนี้ค่ะต้นพุทธสุภโชคต้นนี้เคยโดนหนอนรุมไปแล้วรอบหนึ่งต้นนี้จะให้ดอกสีขาวนะคะ ก็ตัดให้แบบว่าต่ำไปเลยเพราะว่าเพื่อนอยากให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะจะมีต้นไม้อยู่ต้นนึงซึ่งเราไม่รู้จักชื่อใครรู้จักชื่อช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะต้นนี้ตอนแรกคือกิ่งแบบว่าแทงออกแบบไม่เป็นทรงเลยแล้วก็เลยตัดด้านล่างออกหมดเลยนะคะให้เหลือให้เป็นทรงแบบว่า lollipop นิดนึงนะคะชอบทรง lollipop ก็ให้แบบว่าเป็นกิ่งขึ้นมาสูงๆแล้วก็ให้เป็นพุ่มข้างบนนะคะจะได้ดูแบบดูเรียบร้อยดูสวยนะคะด้านล่างจะมีต้น ผกากรองนะคะออกสีส้มๆนิดนึงค่ะอันนี้ก็มากับหมู่บ้านเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายเพื่อนจะเอาอยู่ไหมนะ เพราะว่าเขาดูไม่ค่อยเป็นแบบมันไม่รอบแล้วอ่ะ แต่ว่าต้นกิ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะคะดอกสีส้มสีเหลืองแล้วตรงนี้นะคะเป็นโซนสุดท้ายนะคะที่เรา จัดสวนให้เพื่อนนะคะตรงนี้ตอนแรกเนี่ยจะเป็นหญ้าเฉยๆหญ้าเขียวๆเลยนะคะก็ทำการตัดนะคะตัดแบ่งคือเราชอบความโค้งนะคะก็เลยเลือกแบบโค้งนะคะแล้วก็ตัดเป็นแนวแล้วก็ใช้ แม่พิมพ์นะคะแล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรหล่อปูนก็คือเหมือนทางเดินทั่วบ้านที่เราทำนะคะก็อันเนี้ยชอบมากตัวเองก็ชอบเพื่อนก็ชอบแล้วก็ ตรงร่องตรงนี้นะคะก็จะใช้หินโรยเอาค่ะ หินมันจะเป็นหินไปซื้อตามร้านก่อสร้างเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ เป็นหินแบบเนี้ย สีเทาค่ะให้มันเข้ากับบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่คือก็คือถ้ามีหญ้ามีอะไรขึ้นมันยังถอดได้อยู่นะคะสวยมากๆเลยตรงนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ของหน้าบ้านนะคะเวลา เดินกลับเข้าบ้านนะคะเดินหาด้วยเพราะตอนแรกมันจะมีแค่ ทางเดินอิฐสีน้ำตาลทรงไม้นะคะแค่สองชิ้นอย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบมันดูไม่เหมือนหน้าบ้านแต่พออย่างเงี้ยคือแบบดูสวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็พามาอัปเดตสวนของเพื่อนนะคะจัดสวนได้3 เดือนแล้วนะคะก็เผื่อเป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่อยากจัดสวนนะคะในหมู่บ้านจัดสรรนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ